เป็นเลเวลที่ดังมากครับในนามของวิทยาลัยดนตรีมหาวิทยาลัยรังสิตก็ เราขอ กล่าวสวัสดีและต้อนรับนะผู้บริหารของ คณะกรรมการของสำนักลิขสิทธิ์กรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับผมในที่นี้ก็อยากให้นักศึกษา ทราบว่า สำนักลิขสิทธิ์ได้ กรมทรัพย์สินทางปัญญาได้มาให้เกียรติในการที่จะมาบรรยายในเรื่องของทางด้านกฎหมายสำหรับนักดนตรีให้กับวิทยาลัยดนตรีมหาวิทยาลัยรังสิตซึ่ง จะขอ กล่าว ทักทายกล่าวสวัสดีกับท่านผู้บริหาร สามท่านนะฮะที่ดังต่อไปนี้นะครับผมก็คือดร.ขจิตสุขุมผู้อำนวยการสำนักลิขสิทธิ์กรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับผม แล้วก็ นางสาวเขมสริ ณัชชากรนะฮะเป็นหัวหน้าศูนย์ส่งเสริมงานลิขสิทธิ์ครับ แล้วคุณนรินทร์ประสุนทราธรรมนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านลิขสิทธิ์ครับผม
เป็นที่ไม่ขาย
และนอกจากนั้นก็จะมี ผู้เชี่ยวชาญทั้งเป็นอาจารย์แล้วก็เป็นผู้ที่ มีความ เป็นที่รู้จักกันในแวดวงของทางด้านดนตรีนะมากมาย แล้วก็รวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านด้วยก็ขอบคุณมากเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวดร.เด่นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เด่นอยู่ประเสริฐจะมาคณบดีของวิทยาลัยดนตรีมหาวิทยาลัยรังสิตจะมาแนะนำ ในวิทยากรทุกๆท่านณโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ครับผมก็คืนนี้เป็นโอกาสอันดีมากๆเลยนะครับที่เราได้รับเกียรติจากทางกรมทรัพย์สินปัญญานะครับได้มาจัดสัมมนากับเราวันนี้นะครับผมก็อยากจะขอแนะนำวิทยากรสั้นๆนะครับท่านแรกนะครับท่านจบจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับก็เคยดำรงตำแหน่งเป็นคณบดีคณะนิติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับเคยดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมทรัพย์สินทางปัญญาแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ท่านก็เป็นคณะอนุผู้การใน ทางด้านดนตรีกรรมนะครับของกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ แล้วท่านยังเป็นศาสตราจารย์พิเศษคณะบริหารธุรกิจนะครับสถาบัน บัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับหรือว่านิด้านะครับ ก็ของเราช่วยกันตบมือต้อนรับนะครับท่านอาจารย์สุชาติธรรมาพิทักษ์กุลครับขออนุญาตท่านอาจารย์บนเวทีนะครับ ก็ท่านต่อมานะครับก็ เราคุ้นเคยกันดีนะครับเห็นท่านอาจารย์ควบคุมวงอยู่หลายวงนะครับแล้วก็ผมเองก็เป็นแฟน เพลงท่านตั้งแต่เด็กๆนะครับท่านก็ปัจจุบันท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการสถาบันดนตรี KPM นะครับแล้วก็เป็นประธานบริษัทลิขสิทธิ์ดนตรีประเทศไทยแล้วก็เป็นผู้ควบคุมวงดนตรีเฉลิมราชนะครับอาจารย์วิรัตอยู่ถาวรครับ ท่านต่อมานะครับก็ท่านก็เป็นไอดอลของหลายๆคนนะครับท่านจบปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับแล้วก็มีผลงาน ที่ทำชื่อเสียงให้กับวงดนตรีวงนี้หลายอัลบั้มนะครับแล้วก็มีผลงานประพันธ์เพลงประกอบละครนะฮะหลายเรื่องนะครับอย่างเช่นเรื่องคู่กรรม สายโลหิตดั่งดวงหฤทัย เป็นต้นนะครับแล้วก็ เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับศิลปิน เหล่านี้นะครับเช่นโดมเจมส์แรปเตอร์ลิฟออยบอยสเกล โอ้เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ ปัจจุบันนะครับก็ท่านก็อยู่ที่บริษัท JSL Global Media นะครับก็ขอให้เราตบมือดังๆต้อนรับพี่ชมพูฟรุตตี้นะครับสุทธิพงษ์วัฒนพงศ์ครับ ท่านต่อมาครับคงไม่มีใคร ไม่รู้จักท่านนะครับท่าน เพิ่งได้รับ ปริญญาเอกนะครับทางด้านรัฐ ประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะครับจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับแล้วก็ ทำงานเป็นคณะทำงานยกร่างพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์โดยสภาทนายความนะครับเป็นประธานคณะอนุกรรมการด้านดนตรีกรรมกรมทรัพย์สินทางปัญญาคือชุดนี้นะครับแล้วก็ท่านยังเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับ ในเมื่อปีพ.ศ. 2554 นะครับ แล้วก็เป็นดารานักร้องนักแสดงนะฮะมี ก็คือตั้งแต่ก่อนผมเกิดนะฮะคิดดูแล้วกันนะครับก็ มีคืออยู่ยาวนานมากเลยครับขอเราตบมือต้อนรับอาต้อยนะครับเศรษฐาศิรัชฉายาครับ ท่านต่อมานะครับก็วิชาดนตรีเราจะคุ้นเคยกับท่านดีนะครับท่านจบปริญญาโททางด้าน พาณิชยศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเป็นผู้ร่วมก่อตั้งวงดนตรีฟองน้ำนะครับแล้วก็วงบัตเตอร์ฟลายนะครับแล้วก็มี ผลงานการประพันธ์เพลงประกอบภาพยนตร์เพลงโฆษณาต่างๆนะครับ เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็มี เป็นผู้กำกับดนตรีใน เอเชียนเกมนะครับแล้วก็ผม ก็โชคดีมากนะครับผมได้ไปเล่นเปียโนในเอเชียนเกมด้วยนะครับแล้วก็ มี ผลงานเพลงอย่างเช่นเพลงความรักนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ มีรางวัล สุพรรณหงส์ทองคำนะครับมีรางวัลสุรสวดีนะครับแล้วก็ แท็กอวอร์ดแดดอวอร์ดนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เป็นไอดอลของผมนะครับและเป็นไอดอลของอาจารย์หลายๆคนที่นี่นะครับอาจินะครับอาจารย์จิรพันธ์อังสุบาดลครับพี่ผู้ดำเนินรายการ ผมขอเชิญวิทยากร ตอนนี้ ทั้ง5ท่านนะครับขึ้นมาบนเวทีเลยครับที่เราจะได้เริ่มรายการนี้ครับ
สวัสดีนักศึกษาทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็น โอกาสอันดีนะฮะของทาง พูดในนามของมหาวิทยาลัยรังสิตนะฮะเพราะว่าผมก็สอนอยู่ที่วิทยาลัยดนตรีด้วยนะครับที่มีโอกาสได้ต้อนรับคณะอนุกรรมการลิขสิทธิ์นะฮะ ในงานที่เกี่ยวกับงานดนตรีกรรมและก็สิทธินักแสดง มีโอกาสที่ได้เข้ามา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ อย่างที่เราตั้งหัวข้อไว้ว่าเล่าสู่กันฟังเรื่องวงการเพลงกับ ลิขสิทธิ์นะครับก็หมายความว่าเราจะมาคุยกันแบบกันเองกันเองนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้านักศึกษา มีข้อสงสัยหรืออยากจะถามอะไรเนี่ยสามารถ ถามได้เลยนะครับไม่ทราบมีไมโครโฟนเตรียมไว้ให้หรือเปล่า
มีครับมีไมค์ลอยอยู่ครับ
นะฮะ คงไม่กล้ามั้ง <laughs> ถ้าไม่กล้าเดินมาก็ถ้ามีเศษกระดาษให้เขียนก็จะดีหรือมีสมุดเลคเชอร์อะไรนะฮะฉีกออกมาเขียนขึ้นถามแล้วส่งขึ้นมาได้เลยนะครับนอกจากนั้น เรายังมีแบบสอบถามที่จะ ต้องขอเวลาให้ช่วยอ่านแล้วก็ตอบแบบสอบถามของเราเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลนำไป จัดการสัมมนาใน สถาบันศึกษาแห่งอื่นๆให้มันตรงเป้ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้ววันนี้นอกจากความรู้เรื่อง กฎหมายลิขสิทธิ์แล้วนะฮะ เราก็ยังมีโอกาสได้สัมผัสกับ ประวัติศาสตร์เป็นๆนะฮะตัวเป็นๆของวงการดนตรีของเรานะฮะมีทั้งอาจารย์วิรัต อยู่ถาวรนะครับพี่ต้อยเศรษฐาสิริฉายาซึ่งเป็นเรียกว่ารุ่นพี่ของผมละกันนะฮะ ทั้งสองท่านนี้ต้องถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ดนตรีแน่นอนนะฮะ ในผมก็จะดำเนินรายการนะครับโดยจะใช้คำถามถามคนนู้นทีคนนี้ทีนะครับแล้วก็ส่วนในประเด็นข้อกฎหมายก็จะต้องหันไปหาอาจารย์สุชาติเพื่อให้อาจารย์สุชาติอธิบายในปัญหาข้อกฎหมายว่ามันมีกฎหมายพูดไว้ว่าอย่างไรนะฮะส่วนที่เหลือเราก็จะพูดถึงประสบการณ์ที่เราอยู่ในวงการเพลงวงการบันเทิงมาแล้วเนี่ยเรา ได้รับผลกระทบนะทั้งทางด้านบวกและด้านลบจากการที่มีกฎหมายลิขสิทธิ์หรือไม่มีกฎหมายลิขสิทธิ์อย่างไรกฎหมายลิขสิทธิ์มาเกี่ยวข้องทำให้เราชีวิตในฐานะที่เราเป็นนักดนตรีนักแสดงเนี่ยดีขึ้นหรือไม่อย่างไรนะฮะ ในช่วงต้นอยากจะเรียนถามพี่ต้อยเป็นคนแรกนะครับเพราะว่าเป็นไอดอลของทุกๆคนและทุกคนก็มองพี่ต้อยอยู่ให้เป็นตัวอย่าง ในการดำเนินชีวิตนะครับหวังว่าคงจะประสบความสำเร็จเหมือนอย่างพี่ต้อยบ้างเป็นทั้งนักดนตรีนักร้องพิธีกรนักแสดงนะเป็นหมดทุกอย่างเลยซึ่งในสาขาอาชีพทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์ไปหมดเลยนะครับ อยากจะ ประเด็นก็คือว่าตลอดระยะเวลาที่พี่ต้อยทำงานมาเนี่ย พี่ต้อย คิดว่ากฎหมายลิขสิทธิ์ มันหรือว่าเกี่ยวกับสิทธิอะไรต่างๆในตามกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ย มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับพี่ต้อยอย่างไรบ้างฮะ
จากการที่อยู่ในวงการมานานนะครับ ก็ได้เห็นอะไรหลายหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องลิขสิทธิ์อย่างที่ คุณจีถามมาเนี่ยผมก็ เมื่อก่อนก็ไม่ได้สนใจนะครับ เพียงแต่ว่า รู้ว่าเขามีลิขสิทธิ์ แต่ก็ไม่รู้ว่าลิขสิทธิ์อะไรจนกระทั่งวันหนึ่งได้มีโอกาสไปร้องเพลงไปทำการแสดงที่ ฮาวาย แล้วก็ ใน ประเทศต่างๆ หลายๆประเทศในยุโรปนะครับ ก็ได้รู้ว่า เขาค่อนข้างเคร่งครัด ในเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ค่อนข้างสูงนะครับ พอเข้าไปที่อเมริกาที่ฮาวายเนี่ย ก่อนอื่นต้องทำบัตรเข้าเป็น union ของเขาซะก่อน จึงจะสามารถทำงานได้ แล้วแต่ละวันที่ทำงานเนี่ยก็กลางคืนเนี่ยร้องเพลงเนี่ยเราต้องบันทึกไว้เลยนะครับ ว่าวันนี้เราร้องเพลงอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กี่ครั้ง บางคืนอาจจะร้องเพลงนี้ซ้ำเพราะมีคนมาขอ ก็ร้อง2 ครั้ง ก็ต้องบันทึกไปตามนั้น เพื่อที่ทางเจ้าของผู้จ้างเราเนี่ยจะต้องเอาเพลงเหล่านี้ไปยื่นให้ยูเนียน เพื่อเสียสตังค์
ครับ
ค่าลิขสิทธิ์ ก็เป็นอย่างนั้นผมก็รู้ว่าโอ้จริงๆแล้วเรื่องลิขสิทธิ์ในต่างประเทศเนี่ยมันมีความสำคัญมาก
ตอน มันคือปีอะไร <coughs> ปีอะไรฮะที่เดี๋ยวขอนิดนึงสำหรับผู้ที่ยังเกิดไม่ทันนะฮะพี่ต้อยเป็น <laughs> หัวหน้าวง The Impossible นะฮะซึ่งได้รับรางวัลมากมายแล้วก็เป็นวงไทยรู้สึกจะวงแรกๆที่ออกไปแสดงอย่างต่างประเทศนะฮะสมัยนู้นใครได้ออกไปเล่นมีสัญญาต่างประเทศโอ้โหเท่สุดๆแล้วนะฮะ ตอนนั้นมันคือปีอะไรฮะพี่ต้อย
ประมาณปี 2511
2511
ครับ
โอ้
เกิดยัง
จำอะไรไม่ได้เลย <laughs> จำความอะไรไม่ได้เลยนี่ยังไม่เกิดกันนะ2511ส่วนมากยังไม่เกิดสายหน้ากันเป็นแถวเลยโอเค
ครับก็ หลังจาก มีชื่อเสียงอยู่ในประเทศ แล้วก็เดินทางไปอยู่ต่างประเทศหลายปีครับ ก็วนไปแถวยุโรปแถวสแกนดิเนเวียนมากมายนะครับ หลายประเทศด้วยกัน ก็ไม่ได้รู้จักเรื่องของลิขสิทธิ์ที่นั่น นะครับแต่ว่าที่ตอนกลับมาอยู่เมืองไทยในช่วงหลังเนี่ย ก็ คือจริงๆแล้วเรื่องลิขสิทธิ์นี่ต้องคุยกันสอง สองเรื่องด้วยกัน คือศิลปิน ที่ สังกัดอยู่ในค่าย กับศิลปินที่เป็นอิสระอย่างผมเนี่ย ผมจะไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์แต่ศิลปินที่อยู่ในค่ายเนี่ยผมทราบว่า ปัญหาต่างๆเนี่ยมันค่อยๆรุนแรงขึ้นทุกที มาถึงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราที่อยู่ในสำนักลิขสิทธิ์ไม่ว่า ในคณะอนุกรรมการที่ดูแลเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆ ของนักแสดงเนี่ยเราก็พยายามที่จะหาหนทางที่จะแก้ไขนะครับโดยมีท่านอาจารย์สุชาติเนี่ยก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ทีเดียวนะครับ ก็ ไปได้ส่วนหนึ่งแล้ว ถึงวันนี้ถึงได้มีโอกาสจะได้มาคุยกับพวกเราทุกคนให้รู้ว่าจริงๆแล้วถ้าต่อไปคุณจะไปเป็นนักแสดงก็ดีเป็นนักดนตรีเป็นนักร้องก็ดีเป็นผู้แต่งเพลงก็ดีคุณจะต้องรู้จักสิทธิของตัวเอง ว่าคุณมีสิทธิ์อะไรบ้าง นะครับ ยอมได้แค่ไหนยอมไม่ได้แค่ไหน
ครับ ตอนนี้ ถามนักศึกษานะครับในนี้ อยู่มีใครอยู่คณะวิทยาลัยดนตรีบ้างยกมือขึ้นเลยครับ โอ้โหเยอะเลยเนี่ย มีใครมาจากคณะนิติศาสตร์บ้างไหม ไม่มี โอ้อาจารย์เด่นแบบ ไม่ยอมไม่ให้ใครได้รับรู้เรื่องนี้เลยเหรอครับ ล็อกไว้แต่วิทยาลัยดนตรีเอาโอเคไม่เป็นไร ก็ก่อนที่จะไปไกลกว่านี้นะครับก็อยากจะขอ เรียนถามท่านอาจารย์สุชาตินะฮะ ในความหมายของคำว่าลิขสิทธิ์นะฮะ ลิขสิทธิ์คืออะไรทำไมมันถึงสำคัญนักทำไมเราต้องหวงแหน มันแล้วก็มันมีแนวความคิด แต่ดั้งเดิมมาอย่างไรเพราะมาจากต่างประเทศใช่ไหมครับ
ครับก็ถ้าถามความหมายก็ขอตัวไอ้ตัวถ้อยคำหนังสือก่อนแล้วกันนะครับลิขสิทธิ์ถ้าเราแปลทางไทยๆก็เหมือนสิทธิ์ในการเขียนอะไรนะแต่จริงๆแล้วก็แปลจากต่างประเทศอย่างที่ท่านอาจารย์จีว่านะครับเราแปลถอดมาจากคำว่า copyright นะครับซึ่งถ้าเทียบกันสองคำนะคำภาษาอังกฤษก็จะตรงมากกว่าถ้าถามว่า copyright คืออะไรก็บอกก็คือ right to copy นะครับคือสิทธิ์ในการที่จะทำซ้ำนะฮะแต่ของเราว่าสิทธิ์ในการเขียนเนี่ยมันก็คล้ายๆเป็นลักษณะของสีข้างเข้าถูหน่อยนะมันก็ต้องข้างๆนะครับ ถ้าพูดถึงพัฒนาการเรามาจริงๆในยุครัชกาลที่5เราก็มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอายุในฉบับแรกๆอะไรเราก็เกือบ100 กว่าปีแล้วมั้งนะครับแต่ว่าฉบับที่เราค่อนข้างจะตามแบบสากลหน่อยนะครับก็เป็นฉบับ2474อย่างยุคนั้นเรายังไม่เรียกเป็นพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะครับเราเรียกว่าเป็นพระราชบัญญัติคุ้มครองวรรณกรรมและศิลปกรรม ซึ่งเพลงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในศิลปกรรมปัจจุบันก็ยังเป็นหนึ่งในศิลปกรรมอย่างที่ว่านะครับก็คือ เราโทษปัจจุบันนี้เราแยกขยายมาเป็นลักษณะดนตรีกรรมไปแล้วนะครับก็จะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงไปจาก2474นะครับเราใช้มาหลายสิบปีก็มีฉบับใหม่นะครับ2521นะครับแล้วก็ยกเลิก2521ไปปัจจุบันก็เป็นฉบับ2537นะครับใช้มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับเพลงแล้วก็คุ้มครองในฐานะที่เป็นดนตรีกรรม นะครับทีนี้การคุ้มครองในแบบลิขสิทธิ์เนี่ยก็หมายความว่า จะมีคนสร้างสรรค์งานขึ้นมาก่อนนะครับเป็นคนสร้างงานและเรียกผู้สร้างสรรค์งานนะครับลักษณะถ้าสร้างเพื่อตัวเองเนี่ยคนนั้นก็จะมีสิทธิ์2สิทธิ์อยู่ในตัวคือหนึ่งเป็นผู้สร้างสรรค์ด้วยขณะเดียวกันเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ด้วย นะฮะ สิทธิ์ที่กฎหมายคุ้มครองนั้นหลักก็คือคุ้มครองความเป็นเจ้าของนะครับไอ้ความเป็นผู้สร้างสรรค์นี่คุ้มครองนิดเดียว นะเรียกว่าสัก 5-6% นั่นนะอีก 95% เนี่ยความเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นความ จะได้ประโยชน์จากงานที่เราสร้างขึ้นมาหรือไม่อย่างเช่นเพลงที่เราแต่งขึ้นมาหรือไม่เนี่ยก็ดูว่าเรานี่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์หรือไม่ ความซับซ้อนของกฎหมายก็อยู่ที่ว่าบางครั้งเราเป็นผู้สร้างสรรค์ แล้วเราก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ด้วยบางครั้งหรือบ่อยครั้งก็ได้ซ้ำไปนะฮะเช่นถ้าเราไปสังกัดอย่างนี้ นะท่านพี่ต้อยท่านว่าเนี่ยบางทีเราก็เป็นแค่ผู้สร้างสรรค์ไม่ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยก็เจ้าของสังกัดเราเป็นต้น บางครั้งก็คือเราเป็นมาแต่แรกนะทั้งเป็นผู้สร้างสรรค์ด้วยเจ้าของด้วยแล้วในที่สุดเราก็ขายเข้าไปโอนให้เข้าไปหรือเพราะอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เอาของเราไปนะด้วยตัวสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่ง นะมันก็จะเกิดความซับซ้อนขึ้นยิ่งในยุคปัจจุบันมัน ระบบเศรษฐกิจอะไรต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก นะครับมันก็ทำให้เนี่ยนะครับสิทธิ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยบางทีไม่ได้ตกกับคนที่แรกสร้างมันขึ้นมา แต่ถามว่าเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วมันได้อะไรอ่ะกฎหมายก็จะให้สิทธิ์นะครับเรามีสิทธิ์จัดการกับไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวเพลงตัวงานของเราเนี่ยแต่ผู้เดียว รวมในการที่เราจะใช้เราจะขายเราจะแสวงหาประโยชน์รวมทั้งในการที่จะอนุญาตให้คนอื่นใช้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็ความสำคัญก็อยู่ในลักษณะนี้ก็คือในที่สุดสิ่งที่ได้มาก็คือประโยชน์ทางเศรษฐกิจ นะครับมันเป็นพัฒนาการของกฎหมาย ลิขสิทธิ์นะครับในระยะหลังในระยะแรกนี่กฎหมายลิขสิทธิ์อาจจะไม่เน้นด้านลักษณะนะครับด้านเศรษฐกิจมากนะแต่ปัจจุบันนี้เรียกว่าแยกกันไม่ออก นะครับมันกลายเป็นลักษณะเศรษฐกิจไปแล้วมันก็ทวีความสำคัญขึ้น นะครับก็ในเบื้องต้นก็อาจจะอธิบายในลักษณะคร่าวๆนี้นะครับถ้าอาจารย์จิคิดว่าจะเพิ่มเติมให้ผมพูดอะไรเพิ่มเติมเชิญครับครับ
ขออีกนิดนึงนะฮะเพราะว่าบางคนก็เป็น ที่เรียนก็เรียน